เพื่อนๆไปเช็คราคากันเอาเองนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการถ่าย vlog แบบพวกผมนะ ก็คือแบบว่านี่ เราสามารถพับแล้วก็แบบนี้ได้เลยนะครับ กล้องตัวใหม่ครับผม ไว้ถ่ายความทรงจำผมกับคุณ คือผมอยากเรียนอยากสอนคอร์สตัดต่อโทรศัพท์นะครับแต่ภาพมันยัง drop ๆอยู่
ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและหากใครสนใจติดต่อสปอนเซอร์ก็ฝากช่องทางไว้ด้วยกับ2ช่องทางนี้เลยและเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is
สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็ที่ผมออกมาจากโก๋นิวนะก็ประมาณกี่วันแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่29นะครับผมออกจากโก๋นิวมาวันที่12ตอนนี้ผ่านมาแล้ว17วัน โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าอัปเดตช่องของเรานะครับ ก็มันไม่ได้ราคาสูงอะไรนะครับ โอ้
<laughs> สีเขียวด้วยอ่ะ
ผมขัดกล้องตัวใหม่มานะครับ ก็เรียกว่าถือว่า เราไม่ได้ทำงานกับโก๋นิวแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมทำงานกับโก๋นิวเนี่ยผมก็จะใช้ของเขานะครับ และพอผมไม่ได้ทำงานใช่ไหมผมก็คิดว่ากูต้องมีกล้องดีๆสักตัวคอมสักตัวหรือไม่ก็โน้ตบุ๊กสักตัว คือคอมกับโน้ตบุ๊กเนี่ยคือผมต้องมีแน่แต่ในอนาคตนะครับ แต่ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องมาก่อน เพราะว่าโซนิกผมจะต้องจ่ายอีกนะครับ เงินผมตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเราเอาเงินเนี้ยไปซื้อกล้องนะครับ ก็คือผมได้อยู่1,000 เดียวพันสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงผมก็ต้องรอเงิน YouTube ออกเดือนหน้าครับก็คือวันที่ 21 คือมันยังอีกนานเลยครับเพื่อนๆอันนี้แค่สิ้นเดือนแล้วผมต้องรอเกือบถึงสิ้นเดือนหน้าอีกครับไปแล้วตังมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล้องตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องรุ่นอะไรและราคาเท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่าเรามาดูกันก่อนนะครับ เป็น Canon m50 หรือว่า E50 นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะแกะแบบ ช้าๆนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือรางวัลชีวิตที่เรา ซื้อเป็นกล้องตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมคิดจะซื้อเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดจะซื้อเลยนะกล้องเนี่ยถ้าเกิดผมทำงานกับโก๋นิวเนี่ยผมก็จะเอาไปกินเหล้าไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย คือถ้านั้นเราทำงานกับโก๋นิวครับ GoPro ก็มีหมวกกันน็อกก็มีคอมก็มีคอมดีๆก็มีคือตัดดีทุกอย่าง มันสามารถรวดเร็วนะแต่พอผมมาอยู่คนเดียวผมรู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาสักหน่อยนะครับ ก็การพัฒนาของผมก็ไม่มีอะไรมาก แต่ผมบอกเลยนะ ผมยังตัดกับโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมซื้อกล้องตัวดีๆมาเนี่ย แล้วตัดกับโทรศัพท์เนี่ยภาพมันจะออกมาโอเคหรือเปล่าก็คลิปนี้เราก็ยังถ่ายกับโทรศัพท์อยู่นะ เพราะว่าเราก็อัปเกรดจากโทรศัพท์เหมือนกัน ผมบอกเลยนะครับ เริ่มต้นจากโทรศัพท์ที่คุณมีนะ ไม่ว่าคุณจะถ่ายอะไรคุณอย่าไปซื้อกล้องตามคนที่เขาถ่ายเลยนะครับ คือเรา มีเท่าไหนเราใช้เท่านั้นนะครับ คือผมถ่ายโทรศัพท์จริงๆ แล้วก็ตัดกับโทรศัพท์จริงๆนะครับถ้าเพื่อนๆติดตาม TikTok นี่ก็คือมากระเป๋าใบเดียว เรามาแกะกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นสภาพยังไง เพราะว่าผมมีตังค์น้อยนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่ว่าผมถือว่าผมอัปเกรดนะครับ อันนี้อะไรอันนี้นี่กล้องนี่เลยไม่เดี๋ยวเราดูครับในกล่องครับมีแค่นี้ อันนี้เป็น สายชาร์จแบตก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่เลยเกม Candy Pop นะครับและนี่ผมกด free spin แล้วก็เร่ง speed เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งเราเร่ง speed มันก็จะยิ่งเร็วด้วยนะผมบอกเลยนะว่าใครที่ลุ้นแจ็คพอตไวๆเนี่ยก็ต้องเร่ง speed เลยนะครับและที่สำคัญเลยใครอยากเล่นเกมแบบผมก็สามารถ add ไปได้เลยครับผมที่ S55 FIFA Game นะครับผมนะแอปนี้นะครับเขามีระบบฝากถอนที่รวดเร็วทันใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับและใครไม่มีบัญชีธนาคารนะครับสามารถฝากถอนผ่านบัญชี True Money Wallet ได้เลยคือสะดวกสบายมากๆเลยครับเพื่อนๆและถ้าใครบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษนะครับรับโบนัสเพิ่ม 100% สำหรับ 50 คนแรกและถ้าใครไปไม่ทันเขาก็มีสิทธิพิเศษ อยู่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปติดต่อดูได้นะครับถ้าใครสนใจอยากเล่นเกมแบบผมจริงๆนะครับก็สามารถ add ไปได้เลยนะครับที่ S55 FIFA Game อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับก็จะเป็นสายสะพายนะครับอันนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาเกะกันเอ้ยเลนส์ไม่มีเหรอวะ เลนส์ไม่อ๋ออันนี้เลนส์จับเลนส์อยู่บอกเลนส์ไม่มีบ้าไปแล้ว นี่ อันนี้เป็นเลนส์15-45นะครับ นี่ไง15-45นะครับเรามาแกะดูตัวกล้องกันครับเพราะว่าผมบอกเลยอันนี้เนี่ยเป็นกล้องสำหรับมือใหม่อย่างคนแบบว่าเริ่มต้นนะครับคือมันไม่ใช่กล้องที่แบบว่าคนมีตังค์ซื้อคือคนมีตังค์ก็จะไปซื้ออีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เราซื้อแบบว่าเพื่อนๆไปเช็คราคากันเอาเองนะครับ Canon e50 นะครับ Canon e50 นี่ก็จะเป็นกล้องตัวเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการถ่าย Vlog แบบพวกผมนะก็คือแบบว่านี่เราสามารถพับแล้วก็แบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมคือมันถือง่ายแต่สเปคมันก็โอเคนะครับ ดูสภาพกล้องครับ เห็นไหม นี่ใหม่ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆไปเช็คเอานะครับ Canon M50 เอ้ย E50 ถูกแล้ว Canon EOS m50 คือผมบอกเลยผมไม่ใช่สายกล้องและผมไม่เคยรีวิวกล้องแบบนี้ผมก็เปิดแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่าจะให้คนอย่างผมมาซื้อกล้องอ่ะผมก็ไม่คิดซื้อนะครับผม
อันนี้มันจำเป็นใช่ไหม
ใช่ท่านนั้นว่า ผมพูดตรงๆเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดจะซื้อกล้องเลยนะครับเพราะว่าเรามีของโก๋นิวอะเราใช้ของโก๋นิวดีกว่านะครับเมื่อก่อนนะตัวเล็กกระทัดรัดครับเพื่อนๆคือของจริงตัวเล็กมากครับเพื่อนๆดูกับมือผมนะนี่ ตัวจริงของเล็กมากแต่ราคาก็เขาบอกว่าราคาต้นๆนะครับ ต้นๆของคนเล่นกล้องผมนี่แทบช็อกครับเพื่อนๆ คือแบบว่าโอ้โหราคาเอาเรื่องบอกตรงๆ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ใครที่จะสนใจนะก็ไปดูรีวิวได้นะครับเพราะผมก็ดูรีวิวมาแล้วแต่จริงๆอ่ะผมจะเอา XA7 แล้วก็ A6004 แต่พอผมไปดู A6004 เนี่ยมันจะเป็นแบบของโก๋นิวของเครื่องเก่าซึ่งผมเคยใช้เครื่องนั้นมานานมากนะครับที่ผมถ่ายของโก๋นิวผมรู้สึกว่าหน้าผมมันดำใช่ไหมมันไม่หล่อแต่ผมอยากลองตัวนี้ Canon เพราะเขาบอกว่ามันมีแบบสีที่นุ่มนวลนะครับก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับก็คลิปหลังจากนี้ผมจะบอกว่าคลิปที่เราหลังจากลงกล้องนี้นะครับเราจะอัปเกรดจากกล้องตัวนี้แต่ผมไม่รู้ว่าภาพที่ได้มาจะ สวยจะสุดหรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับจริงๆเราไม่ได้ถ่ายภาพรีวิวนะแต่เรามาแกะกล่องให้ดูว่าเราจะอัปเกรดช่องนะครับแต่ที่สำคัญเลยผมเนี่ยมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับถ้าเกิดมาถึงก่อนผมก็จะถ่ายนะครับแต่ถ้าไม่มาถึงก่อนคลิปนี้เราก็จะลงเลยนะครับผมนะนี่เป็นไง กล้องตัวใหม่ครับผม ไว้ถ่ายความทรงจำผมกับคุณ รายการ ผมก็สั่งอุปกรณ์เสริมมาแต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเพิ่งสั่งจาก Lazada มานะครับคือมันถึงพอๆกันเลย มันใส่ยังไงวะเนี่ย คือผมบอกเลยผมใส่ไม่เป็นนะครับ เฮ้ยเขาใส่ยังไงเนี่ย
ใช่เปล่า
อ๋อนี่ได้แล้ว
มันไม่ใช่ท่านี้ ใช่ท่านี้เปล่า
ใช้ท่านี้เนี่ย
หรือว่าอีกท่าหนึ่ง
EM53
ไม่มันต้องหันออกมาเปล่าหันออกมา
มันใส่ได้สองข้างเลยเปล่า
เออ
คือมันใส่ได้สองข้าง
นี่ มาใส่ท่านี้
มั้ ง นี่ใส่ได้นะครับโอเค
<laughs>
ก็เราเสริมหล่อจากชิ้นนี้แล้วก็มันมีอะไรแบตเตอรี่ คือจริงๆอ่ะเราอยากแบบว่าแกะให้ดูเลยนะครับนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้สายชาร์จ ใหม่นะครับใหม่ทุกอย่างครับผมไม่ต้องห่วงครับ
เฮ้ย อันนี้ชาร์จกับบนรถยนต์ได้เลยนะ
เดี๋ยวมันชาร์จกับไฟบ้านอ๋อนี่เสียบไฟบ้านได้เลยมีแบตปะเนี่ยแบตไม่มี
อ้าว
แบตอยู่ไหนอ๋อนี่ไง
<laughs>
ตกใจครับผมคิดว่าแบตไม่มี แบตผมไม่รู้แล้วความจุกี่มิลลิแอมนะครับ875มิลลิแอมนะครับชาร์จ 7.2 โวลต์ เดี๋ยวเราใส่ดูคือจริงๆผมอยากเปิดให้ดูนะเพราะว่ามัน
แต่ไม่รู้มันจะเปิดติดหรือเปล่า
ถ้าเปิดไม่ติดบ้าเลย เปิดติดสิ อุ้ย
อาจจะ
ไม่ติดครับผม ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ่ะเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าอันนี้ก็จะตั้งค่านะครับเดี๋ยวเราค่อยตั้งค่าแล้วกัน คือจะตั้งเลยไหม นี่มัน
ลอง
ผลักสวิตช์ออกไปอ๋อ ตัวนี้นะครับจะต้องผลักสวิตช์อันนี้ด้วยเวลาเปิด อ๋อ
โอ
ตก้ใจครับผมตกใจ
ย <laughs>
ก็กล้องก็สภาพมันซูมได้ปะเนี่ย อ๋อก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ นี่ดูนะครับดูอันนี้คือเราจับกระทัดรัดมือนะครับ ท่านว่าผมดูจากข้างหลังผมไม่รู้ว่ามันโอเคไหมเพื่อนๆว่ายังไงก็คอมเมนต์มาโอเคไหม
โอเค
แบบว่ามันเห็น
โอเคอยู่
แบบนี้ไหม
ไม่ของจริงโอเคอยู่นะ
ของจริงโอเคนะเดี๋ยวผมขอพลิกดูก่อนนะว่าโอเคไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งดูครั้งแรกมา เย็ดเค
<laughs>
โอ้โห หล่อจัดคือบอกเลยนะนี่คือเลนส์คิดติดกล้องนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแบบว่านี่ถึงนี้เลยนะ
ใช่
ก็ถือว่าเราสามารถถ่ายมือเดียวสบายนะครับและผมบอกเลยเขาบอกว่าเสียงจากกล้องเนี่ยโอเคแต่เราสั่งไมค์ wireless มาแล้วนะครับแอบสั่งไมค์ wireless มาด้วยคือ
<laughs>
เราอัปเกรดทีนึงเราก็อยากจะอัพไปสุดแต่เดือนหน้านะครับหรือว่า2เดือนข้างหน้าผมมีอีกอย่างเลยก็คือโน้ตบุ๊กกับกล้องแต่ถ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยผมจะพกกับตัวนี้เนี่ยได้สบายนะครับแต่ถ้าเป็นกล้องเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นคอมเนี่ยมันจะเร็วกว่าผมขอปิดก่อนนะครับถ้าเป็นคอมเนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับในงบที่แบบว่าเราซื้อ 30,000 เหมือนกันนะครับผมแนะนำเลยว่าเป็นคอมจะดีกว่านะครับเพราะ 30,000 ของโน้ตบุ๊กก็ตัดได้แต่ผมว่ามีคอมมันมี2จอมันสะดวกกว่าที่ผมจากประสบการณ์ที่ผมตัดโน้ตบุ๊กโก๋นิวมาเครื่อง 30,000 กว่านะโก๋นิวบอกว่า 30,000 กว่านะครับกับคอมเครื่องแสนกว่าผมบอกเลยว่าคอมดีกว่าเพราะคอมมันมีหลายจอมันสามารถดึงเอฟเฟกต์อะไรได้ง่ายกว่านะสำหรับคนที่มีงบ 3-4 หมื่นจะซื้อคอมผมแนะนำเลยคอมนะครับแต่โน้ตบุ๊กผมซื้อโน้ตบุ๊กเพราะว่าผมจะต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่นะ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็มีสายชาร์จแบตกล่องชาร์จแบตนะครับสายส่วนสายนี้เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับอันนี้เป็นที่ชาร์จกับรถยนต์ใช่ไหม
ใช่
ที่ชาร์จกับรถยนต์นะครับ
เสียบในรถยนต์ได้
Canon EOS m50 นะครับใครสนใจซื้อก็เพื่อนๆผมไม่ใช่นักรีวิวกล้องตัวจริงนะครับผมแค่ถ่ายแบบเพื่อนๆดูเฉยๆว่าถ้าเราจับ vlog แบบนี้เนี่ยมันโอเคไหมเมื่อกี้คือมุมมันโอเคมากนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะก็ไปดูตาม Lazada เลยได้นะครับกับ Canon EOS m50 นะครับโอ้โหเหนื่อยมากครับผมนี่แค่รีวิวกล้องเพราะว่าไม่ค่อยร้อนหรอกเราทำเพื่อคนดูได้ไงคือไม่ร้อนผมบอกผมไม่ร้อนผมสู้นี่คือรางวัลชีวิตที่เพื่อนๆให้ผมมาสุดยอด
ร้อนไหมเนี่ย
นะประมาณนี้ ก็คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะรับชมคลิปถัดๆไปนะครับก็คือเราจะถ่ายจากกล้องตัวนี้แต่หลังจากที่เรากล้องตัวนี้อาจจะมี 2-3 คลิปนะครับที่เรายังถ่ายกับโทรศัพท์อยู่เพราะว่าผมเนี่ยคือนักตัดต่อกับโทรศัพท์ตัวจริงและผมบอกให้ก่อนที่ผมจะมาทำกับโก๋นิวเนี่ยผมตัดต่อกับโทรศัพท์มาตลอดนะครับและวันนี้ผมก็ถือว่า อัปเกรด ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับครั้งต่อไปผมเล็งโน้ตบุ๊กไว้ งบสัก 30,000 เพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กตัวไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาแต่ผมบอกเลยเพื่อนๆคอมเมนต์ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อหรอกผมอาจจะไปซื้อใน2 เดือนข้างหน้านะครับก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแต่เรายังถ่ายนี้ใช่ไหมแต่เรายังตัดกับโทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับเพื่อความสมบูรณ์แบบของเราเราจะคือผมอยากเรียนอยากสอนคอร์สตัดต่อโทรศัพท์กับตัดต่อโทรศัพท์นะครับว่าที่ผมทำเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ภาพมันยัง drop อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับเพราะว่าคลิปใหม่ๆเราจะทำแบบเต็มที่แน่นอนแต่คลิปนี้เราอยากมาให้ดูว่า เฮ้ยเราซื้อกล้องได้แล้วครับเพื่อนๆนะซื้อกล้องได้แล้วฝากเพื่อนๆติดตามด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม